สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะคะ วันนี้จะพาทุกท่าน มาดูขั้นตอนการซ่อมเรือสำเภาจีนนะคะ เรือสำเภาจีนเป็นเรือที่สร้างขึ้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ทางร้านเรามีเรือสองแบบ แบบที่หนึ่งเป็นสำเภาโชคลาภทั่วไป ก็จะช่วยเรื่องเสริมการค้าขายเสริมบารมี แบบที่สองก็จะเป็นโชคลาภเฉพาะบุคคล คือเราจะใช้หลักวันเดือนปีเกิดของเจ้าของเรือ มาเป็นตัวกำหนดสร้าง ในการขึ้นกระดานเรือตั้งเสาเรือตั้งกระโดงเรือ ทุกขั้นตอนเราจะทำขึ้นในวันที่เป็นมงคล ให้เหมาะสมกับเจ้าของเรือ และนี่คือขั้นตอนการซ่อมเรือนะคะ ไปรับชมขั้นตอนการซ่อมเรือกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ